สวัสดีค่ะ กุ๊กนะคะ จากเพจแกะกราฟกับกุ๊กนะคะ วันนี้นะคะกุ๊กจะมาพูดถึงวิธีการใช้ฟังก์ชัน Auto Position ให้ทุกคนฟังนะคะ ตัว Auto Position เนี่ยค่ะ มันจะอยู่ตำแหน่งเหนือจากตำแหน่ง Open และ Close ในพอร์ต TFEX หรือพอร์ตสัญญาซื้อขายล่วงหน้าของเรานะคะ ซึ่งมันมีประโยชน์มากสำหรับคนที่ชอบเทรด TFEX เป็นประจำ เพราะว่าถ้าเราใช้ฟังก์ชันนี้เป็นเนี่ยค่ะ มันจะสามารถใช้ทดแทนฟังก์ชัน Open และ Close ได้เลย ประโยชน์คือเราจะสามารถ key order มันได้อย่างรวดเร็วมากยิ่งขึ้น ตัวฟังก์ชัน Auto Position เนี่ยค่ะ มีจุดเด่นหลักๆ ข้อแรกก็คือเราสามารถกลับขา Position โดยการส่งคำสั่ง Auto ไปเพียงแค่ครั้งเดียว ยกตัวอย่างให้ฟังนะคะ ปกติเวลาเราเทรด TFEX โดยใช้ฟังก์ชัน Open และ Close เนี่ยค่ะ การที่เรามีสมมุติเรามี long อยู่ การที่เราจะกลับขาเป็น position short เนี่ยค่ะ เราต้องส่งคำสั่ง สอง รอบ ก็คือ หนึ่ง ถ้ามี long อยู่เราต้อง short close แล้วรอให้ order short close เนี้ย match ก่อน เราถึงจะเปิดขั้นตอนที่ สอง คือ open short ได้ การใช้ auto เนี่ยค่ะ เราสามารถส่งคำสั่งไปรอบเดียว order long ที่เรามีอยู่เนี่ยจะกลับขาเป็น short ให้เราได้เลย จุดเด่นข้อที่สองนะคะ ถ้าเกิดใครเคยเทรด TFEX มาอยู่แล้วเนี่ย จะพอทราบอยู่แล้วว่า ตัวตลาดเนี่ยค่ะ จะไม่อนุญาตให้เราเนี่ยมีทั้ง position long และ short ในซีรีส์เดียวกัน ดังนั้นเนี่ยเราจะไม่สามารถตั้งออเดอร์รอทั้ง long ทั้ง short ทิ้งไว้พร้อมกันได้ แต่การที่เราใช้ auto position เนี่ยค่ะ เราสามารถทำได้ ทีนี้การที่เราจะใช้ auto position ได้เนี่ยค่ะ เบื้องต้นข้อ หนึ่ง คือเราต้องต้องแจ้ง Marketing ของเราก่อนว่าเราขอใช้ฟังก์ชัน Auto Position ขอให้เขาเนี่ยเปิดฟังก์ชันนี้ให้เราใช้นิดนึง หลังจากนั้นเนี่ยเราจะสามารถใช้ฟังก์ชันนี้ได้กันทุกคนนะคะ ทีนี้มายกตัวอย่าง เดี๋ยวกุ๊กจะยกตัวอย่างเป็นเคสให้ฟังว่า ถ้าเราจะใช้ตัวฟังก์ชัน Auto Position ในพอร์ตเราเนี่ยค่ะ มันจะมีกรณีไหนได้บ้าง กรณีที่หนึ่งนะคะ ถ้าเราจะใช้ตัว Auto Position เพื่อเปิดสถานะในพอร์ตเรา อันนี้ยกตัวอย่างก่อนเลยก็คือเบื้องต้นเนี่ยเราจะไม่มีออเดอร์ในพอร์ตเลย กุ๊กยกตัวอย่างว่าถ้าเราต้องการเปิดสถานะ long ในพอร์ต โดยใช้ Auto Position เราจะต้องคีย์ออเดอร์อะไรเข้าไป ก็คือ long Auto แล้วเราก็ใส่จำนวนสัญญา กุ๊กยกตัวอย่างว่าเราจะเข้า long ห้า สัญญา เราก็ใส่เข้าไป ห้า สัญญา ถ้าเกิดออเดอร์นี้ match เนี่ยค่ะ เราก็จะมี long ในพอร์ต ห้า contract เหมือนกันค่ะ ถ้าเกิดเราต้องการใส่ short position เราก็จะส่งคำสั่งแบบนี้ค่ะ เราก็จะสั่ง short auto ห้า สัญญา คำสั่งนี้เนี่ยก็จะเข้าไปในระบบเป็นออเดอร์ตั้งรอ แล้วถ้าคำสั่งนี้ match เมื่อไหร่ปุ๊บ เราก็จะมี short ในพอร์ต ห้า สัญญา อันนี้ง่ายๆเลยเป็นตัวอย่างแรก ตัวอย่างที่สองกันบ้างค่ะ ถ้าเราจะใช้ autoposition เพื่อปิดสถานะในพอร์ต ปิดสถานะแปลว่าเดิมเนี่ยเราต้องมีสถานะอยู่เนาะ กุ๊กยกตัวอย่างให้สมมุติ มี long ห้า contract ในพอร์ต สมมุติเรามี long อยู่ ห้า contract ในพอร์ต เราต้องการปิดสถานะ long ด้วยการใช้ตัว auto position เราต้อง key order ไปยังไง ก็คือเราจะต้อง key short auto ห้า สัญญา ตัว short auto ห้า สัญญาเนี่ยค่ะ มันจะเข้าพอออเดอร์มันเข้าไปแล้วมัน match เมื่อไหร่น่ะ มันจะเข้าไปหักกลบกับออเดอร์ long ที่เรามีอยู่ในพอร์ต พอมัน match ปุ๊บ สถานะปัจจุบันเราก็จะเหลือศูนย์สัญญา ก็คือไม่มีสัญญาในพอร์ตแล้ว มากรณีที่สามบ้างนะคะ กรณีถ้าเราจะต้องการใช้ auto เพื่อกลับขา position กุ๊กยกตัวอย่างนะคะ ยกตัวอย่างสมมุติ ให้ ให้มี short บ้างในพอร์ต ห้า contract ยกตัวอย่างนะคะ สมมุติเรามี short ห้า contract แล้วตลาดมันลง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 จนถึงตำแหน่งหนึ่ง เราคิดว่าตำแหน่งนี้เนี่ย มันน่าจะหยุดลงแล้ว แล้วเราคิดว่ามันน่าจะเด้งด้วย ดังนั้นเราต้องการกลับขาและปิด position ในตำแหน่งเดียวกันกับตำแหน่งเดียวกันณจุดนี้เลยอะค่ะ การ key order ของเราเราก็จะต้อง long auto จำนวนสัญญาที่เราจะใส่เข้าไปอะค่ะ เนื่องจากตำแหน่งเนี้ยตำแหน่งเดียวกันเนี้ยเราจะปิดปิด short ด้วย แล้วก็เปิด long ด้วย เราจะใส่ long auto สิบ สัญญา เข้าไปในพอร์ต ถ้าเกิดออเดอร์นี้ match เมื่อไหร่เนี่ยค่ะ มันจะไปหักกลบกับตัว short ห้า สัญญาที่เรามี ก็คือการปิดสถานะ และอีก ห้า สัญญาเนี่ยค่ะ มันจะไปทำการ long auto ให้เราเลยค่ะ ดังนั้นมันจะทำให้สถานะปัจจุบันเนี่ย เราจะมีสถานะ long ห้า contract ณ ราคาที่เราคีย์ไปตำแหน่งเดียวกับที่เราปิดสัญญา short เนี่ยค่ะ คือจุดเด่นของการใช้ Auto Position ที่กุ๊กแจ้งไปว่าเราสามารถกลับขาสถานะไปโดยการคีย์คำสั่งไปแค่รอบเดียว ซึ่งมันมีอีกจุดเด่นหนึ่งที่กูพูดไปแล้วตอนต้นคลิปอะค่ะว่าถ้าเกิดเราใช้ตัว Auto Position เนี่ยค่ะ เราจะสามารถเปิด short ตั้งรอไว้และเปิด long ตั้งรอไว้พร้อมๆกันได้ โดยที่ถ้าเกิดว่าเราใช้ตัวฟังก์ชัน open ปกติอะค่ะ เราจะไม่สามารถตั้ง short รอแล้วก็ตั้ง long รอทิ้งไว้พร้อมๆกันได้ค่ะ ก็วันนี้นะคะ กูก็จะมาพูดการใช้ Auto Position เพียงเท่านี้นะคะ ถ้าเกิดว่าใครนะคะชอบเทรด TFEX อยู่แล้วนะคะ แล้วก็ อยากจะเข้าไปติดตามกุ๊กนะคะ สามารถเข้าไปติดตามได้ในเพจแกะกราฟกับกุ๊กนะคะ วันนี้ก็ลาไปก่อนแล้วค่ะ สวัสดีค่ะ